วันนี้นะคะ กักตัวครบ สิบ วันแล้ว จะมากินข้าวนอกบ้าน จะกินฮาจิบังนะคะ นี่เห็นอยู่ไกลๆนะคะ ถึงแล้ว เราจะไปกินกันเลยนะ เป็นเมนูอาหารนะคะ นี่นะคะ เราก็มาถึงร้านกันแล้วนะ นี่ เกลสั่งอันนี้ไปเลเมน เป็นบะหมี่เย็นนะคะ แล้วก็สั่งเกี๊ยวซ่าไปหกชิ้น แล้วก็เกลก็สั่งต้มยำชาชูเมนไป ของมาม่ามาสั่งอะไรนะ อ๋อ แล้วมาม่าเกลก็สั่งคาราเมนนะคะ เดี๋ยวรออาหารมา แล้วจะมาดูกันนะคะ ว่าน่ากินไหม อันนี้ต้มยำชาชูเมนนะคะ นี่ให้ดู เมนูนี้คือคาราเมนนะคะ นี่น่ากินมากเลย นี่ ให้ดูใกล้ๆ ก่อนกินนะ ก็ต้องคลุกทุกอย่างให้เข้ากันนะ เมนูนี้ อันนี้เป็นเมนูของคุณแม่ที่สั่งมานะคะ
เดี๋ยวจะให้คุณแม่คลุกให้ดูนะคะ อ่าเราก็จะคลุกประมาณนี้นะ เราก็จะเริ่มลงมือกินเลยนะคะ
นี่จะเป็นเมนูเลเมนนะคะ บะหมี่เย็นของเรา ก่อนกินเราก็จะคลุกให้มันเข้ากันเหมือนกันนะ นี่ อันนี้ของเกลเอง เกลชอบมากเมนูนี้ มีเครื่องเคียงหลายอย่างนะคะ เราก็มาแล้วนะคะ นี่มันก็จะมีเกี๊ยวซ่าซอสอยู่ตรงนี้นะ ก็จะหยิบอุ๊ มันรั่วนะคะ อ่ะ เราก็จะเทประมาณนี้นะ นี่เกี๊ยวซ่าเราน่ากินมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มทานกันเลยนะคะ นี่นะคะ เรากินเลเมนหมดไปแล้ว เราจะมาต่อด้วยต้มยำชาชูเมนนะคะ เกวจะมาเริ่มปรุงกันเลยนะ เกวจะปรุงทุกครั้งเลยนะ อย่างแรกเขาก็จะมีเครื่องปรุงมาให้นะ มีน้ำตาลพริกแล้วก็น้ำส้ม แล้วก็ข้างๆก็จะมีน้ำมันงานะคะ ที่จะใช้ เริ่มด้วยพริกป่นหนึ่งช้อนพูน แล้วก็น้ำตาลสองช้อน น้ำส้มเกจะใส่นิดเดียวพอ ประมาณนี้ แล้วก็จะใส่เกี๊ยวซ่าซอสลงไปนะ เกี๊ยวชอบ แล้วก็จะใส่น้ำมันงาสุดท้าย น้ำมันงาเกียวก็จะใส่เยอะๆนะ เกียวชอบ เดี๋ยวเราจะมาคนให้มันเข้ากันทุกอย่างนะคะ ลองชิมหน่อย อืม ต้องเปรี้ยวอีกนิดนึง เดี๋ยวเติมน้ำส้มลงไปอีกนิดนึงนะ สองช้อน โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินกันเลย สุดท้าย เราก็จะมาชิมเกี๊ยวซ่านะคะ อืม ค่ะ ก็หลังจากที่เราไปกินฮาจิบังมานะคะ เราก็เดือนนี้เดือนแปดเนาะ เราก็มีสมัครสมาชิกฟรี ไม่ใช่ฟรีสิ เสียตังค์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ อันนี้บินนะคะ เสียตังค์หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ค่าอาหารเดิมเนี่ย สี่ร้อยสิบสามบาท ลบไป สี่สิบเอ็ด บาทนะคะ ก็รวมแวตรวมอะไรแล้วก็จ่าย สามร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ก็คือลดเลย ลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ บัตรฮาจิบังนะคะ มีแค่ทุกๆเดือนแปดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าฮาจิบังมันก็ต้องคู่กับเลขแปดใช่ไหมคะ ค่ะ ก็ถ้าเดือนนี้เพื่อนๆคนไหนไปกินฮาจิบังก็สามารถทำได้นะคะ ทำปุ๊บก็จะใช้ส่วนลดได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะคะ ในเรื่องของรายละเอียดของบัตรสมาชิกนี้นะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ